โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบแปด เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน จงลืมอะไรก็ตามที่ลูกเห็นด้วยตาของลูก จงลืม มนุษย์ทั้งหลายและฝึกฝนที่จะจดจำพ่อผู้ปราศจากร่าง จงลืมมนุษย์ทั้งหลายและฝึกฝนที่จะจดจำพ่อผู้ปราศจากร่าง คำถามของเมอรีในวันนี้ทำไมปากของลูกๆถูกทำให้อ่อนหวานด้วยความรู้ไม่ใช่ด้วยการกราบไหว้บูชา ทำไมปากของลูกๆถูกทำให้อ่อนหวานด้วยความรู้ไม่ใช่ด้วยการกราบไหว้บูชา คำตอบข้อที่หนึ่งในหนทางของการกราบไหว้บูชาผู้คนพูดว่าพระเจ้านั้นอยู่ทุกหนแห่ง จากการเรียกท่านว่าอยู่ทุกหนแห่งไม่มี ความคิดเห็นของพ่อและก็มรดกอีกต่อไป และนี่แหละทำไมปากของลูกไม่สามารถถูกทำให้หวานที่นั่นได้ เดี๋ยวนี้ลูกนั้นพูดด้วยความรักบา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  และดังนั้นมรดกได้รับการจดจำเดี๋ยวนี้ลูกๆพูดด้วยความรักบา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 และดังนั้นมรดกได้รับการจดจำ นี่แหละทำไมปากของลูกถูกทำให้อ่อนหวานด้วยความรู้ ข้อที่สองในหนทางของการกราบไหว้บูชาลูกได้เล่นอยู่กับของเล่นโดยปราศจากการระลึกนึกถึงใดๆดังนั้นปากของลูกจะถูกทำให้อ่อนหวานได้อย่างไร สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงให้ความสุขกับกันและกันตามคำสั่งของพระเจ้า อย่าได้ทำให้เกิดความทุกข์กับใคร จงมาเป็นผู้ประทานความสุขเหมือนกับพ่อ จงเอาการติด จุดที่สองจงเอาการติดยึดของลูกออกจากร่างกายเหล่านั้นและจงมาเป็นผู้ทำลายการติดยึด จงมาเป็นลูกที่มีค่าและเพียรพยายามที่จะจดจำพ่อให้ได้ตลอดเวลา พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกเป็นดวงวิญญาณพิเศษผู้ที่ทำทุกสิ่งในขณะที่นั่งอยู่บนที่นั่งของหงส์และขณะเดียวกันมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จ ขอให้ลูกเป็นดวงวิญญาณพิเศษผู้ที่ทำทุกสิ่งในขณะที่นั่งอยู่บนที่นั่งของหงส์และขณะเดียวกันมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จ พลังของการตัดสินใจของลูกๆผู้ที่ทำงานของพวกเขาทั้งหมดในขณะที่นั่งอยู่บนที่นั่งของหงส์จะอยู่อย่างสูงส่งและนี่แหละทำไม งานอะไรก็ตามที่ลูกทำความสำเร็จจะหลอมอยู่ในนั้น ดังเช่นที่ลูกนั้นทำงานของลูกในขณะที่นั่งอยู่บนเก้าอี้หรือตำแหน่งของลูก ในทำนองเดียวกันจงรักษาสติปัญญาของลูกให้นั่งอยู่บน ที่นั่งของหงส์แล้วดวงญาณก็จะได้รับความรักและพลังอย่างต่อเนื่อง แม้นกับงานทางโลกโลกของลูกด้วย ทุกๆงานนั้นจะง่ายดายและเต็มไปด้วยความสำเร็จ ดังนั้นให้เอาตัวลูกเองนั่งอยู่บนที่นั่งของหงส์และพิจารณาตัวลูกเองเป็นดวงญาณพิเศษ เมื่อลูกทำงานต่างๆ แล้วลูกนั้น ก็จะมาเป็นตัวของความสำเร็จได้ ให้เอาตัวลูกเองนั่งอยู่บนที่นั่งของหงส์และพิจารณาตัวลูกเองเป็นดวงญาณพิเศษ เมื่อลูกทำงานต่างๆแล้วลูกก็จะมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จได้ คติพจน์ในวันนี้ เพื่อที่จะอยู่อย่างปลอดภัยจากธรรมชาติที่ขัดแย้งต่างๆ จงทำสติปัญญา สายตา คำพูดของลูกให้เป็นธรรมชาติที่ง่ายดาย เพื่อที่จะปลอดภัยจากธรรมชาติที่ขัดแย้งต่างๆ จงทำสติปัญญาของลูก สายตา คำพูดของลูกให้เป็นธรรมชาติที่ง่ายดาย อัจฉะ โอมชานติ